ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคครับและตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะยังอยู่ในงานสัมมนาอนาคตทีวีดาวเทียมของ PSI เป็นจังหวัดที่ 4 แล้วนะฮะแล้วก็ตามธรรมเนียมครับจะต้องมีผู้เล่นเกม 5 ร้านค้านะฮะและร้อยเอ็ดก็จัดมาให้แล้วนะฮะผู้กล้าทั้ง 5 ท่านนะฮะซึ่งจะยืนหล่อยืนสวยกันอยู่ตรงนี้นี่เองสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มีเกมมาให้เลือกเล่นครับ5 เกมพร้อมมีรางวัลมาให้เลือกรับไป 10 รางวัลแต่ทุกท่านเลือกได้แค่คนละ 1 กล่องเท่านั้น อันดับแรกฮะไม่เป็นการเสียเวลาเราเลือกเกมกันก่อนเลยดีไหมฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้หลังกล้องนะฮะเขาตกลงกันเรียบร้อยนะฮะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วอ้อมไปข้างหลังไปยืนประจำหน้าเกมของตัวเองเลยจ้ะ นี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าค่าตากันนะฮะ ถามอีกทีหนึ่งมีใครอยากเปลี่ยนไหม ไม่นะเอามือจับหมวกไว้ครับนับ1 2 3นะครับเปิดตรงๆนะฮะเพราะเดี๋ยวเปิดเฉียงแล้วเกมอาจจะหล่นได้นะครับ1 2 3คุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะทุกท่านครับเดินออกมาตรงนี้ครับเดินออกมาตรงนี้ครับขอสถานที่นิดนึงครับผม ผู้กล้าทั้ง5ท่านนะครับยืนตรงนี้นะฮะเรียงหน้ากระดานเลยครับ ก่อนหน้านั้นที่จะเลือกรางวัลจังหวัดที่ผ่านมาเราให้เลือกก่อนเลือกหลัง เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันขึ้น กล่องที่เห็นอยู่ทั้งหมด10 กล่องนี้นะฮะมีเพียง3กล่องเท่านั้นที่เป็นรางวัลพิเศษ ฉะนั้นเพื่อความเสมอภาคและเท่าเทียมกันผู้หญิงผู้ชายไม่เกี่ยวเลยนะผมนับ1ถึง3วิ่งไปคว้ากล่องที่ตัวเองหมายตาไว้นะฮะเรามาดูกันว่ามีใจตรงกันหรือเปล่านะฮะ พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ1 2 3ไปครับไปฮะ โอ้และน้องส้มจี๊ดได้มะขามด้วยนะฮะเป็นเกมที่3แล้วนะครับน้องส้มจี๊ดชอบทานเปรี้ยวไหมคะ โอ้ยวันนี้สะใจเลยค่ะเพราะว่าในมือของน้องอั๋นนะครับผู้ช่วยสุดหล่อของพี่เนี่ยนะฮะมีมะขามอยู่และมีเวลาให้45วินาที หลังจากที่น้องส้มจี๊ดกินมะขามไปแล้ว หน้าที่ของน้องส้มจี๊ดคือยิงมิสไซล์ เอาเฉพาะเม็ดเกลี้ยงๆเลยนะจ๊ะเกลี้ยงๆเลยฮะและพ่นมาฮะ พ่นมาฮะ ต้องเข้าเขตนี้นะครับ และห้ามเลยเขตนี้นะฮะ และเราใช้กฎเดียวกับฟีฟ่านะฮะก็คือถ้าไม่เข้าเต็มใบไม่ถือว่าเป็นประตูนะฮะ กฎเดียวกับฟีฟ่าเลยนะฮะ พี่กินให้แล้วให้น้องส้มจี๊ดพ่นนั่นเหรอฮะ ฟังดูใช้ใจเยอะมากเลยนะฮะ มันจะใจถึงเกินไปนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าเราป้อนเม็ดมะขามน้องส้มจี๊ดคิดว่าทำได้ไหมครับ
ทำได้
45 วินาทีนะฮะพี่เอาใจช่วยอยู่นะฮะอันนี้จะเปิดก่อนเล่นหรือเล่นก่อนเปิดจ๊ะ
เล่นก่อนค่ะ
เล่นก่อนนะฮะ45 วินาทีถ้ากินได้เร็วก็มีโอกาสเยอะ ขอแค่3 เม็ดเท่านั้น45 วินาทีพร้อมไหมครับ
1 นาทีได้ไหม
เอา1 นาทีได้ไหมใช่ไหมฮะมีการต่อรองด้วยนะฮะผู้ชมครับ1 นาทีได้ไหมครับ1 นาทีได้ไหมฮะ เสียงเบาอ่ะน้องส้มจี๊ดคงไม่ได้แล้วล่ะฮะนะฮะอีกทีนะ1 นาทีได้ไหมครับ1 นาทีสำหรับน้องส้มจี๊ดครับผม เฮ้ยถ้าไม่ปรบมือผมไม่ให้นะครับผม <laughs> PSI บ้ายอกันทุกคนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ1 นาที3 เม็ด3 เม็ดเท่านั้นถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปครับตอนนี้เวลาเดินไปแล้วครับน้องส้มจี๊ดกินอันแรกนะ สำหรับมะขามโอ้โหเอาเก่งๆเลยครับดูเม็ดแรกจากน้องส้มจี๊ดครับเม็ดแรก เอามีเวลา1 นาทีนะครับไม่ใช่1 ชั่วโมงเอาละครับน้องส้มจี๊ดครับเมื่อใจเย็นๆใจเย็นๆเอาดิโอ้ยหมดเวลาไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ดูโอ้แรงเกินนะแรงเกินแรงเกินแรงเกินครับน้องส้มจี๊ด โอ้นี่อุตส่าห์ได้ผู้หญิงที่ชอบกินเปรี้ยวแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วนะฮะให้เป็น1 นาทีนะครับน้องส้มจี๊ดครับสมาธิอยู่ข้างหน้าค่ะเมื่อกี้แรงเกินนะฮะเมื่อกี้แรงเกินนะฮะน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักเพื่ออะไรโอ้โหเร็ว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 เหลืออีก10 วินาทีเหลืออีก10 วินาทีเร็วเร็วน้องส้มจี๊ดเร็วเร็วน้องส้มจี๊ดครับ พี่เชียร์อยู่พี่เชียร์อยู่เลยไปนิดเดียวโอ้โหเร็วครับน้องส้มจี๊ดครับเวลาไม่เคยคอยท่านะแหมแล้วกินทีละเม็ดด้วยนะคุณผู้ชมนะด้วยความเป็นลูกคุณหนูนะฮะเอาน้องส้มจี๊ดเอา ดู นี่ ไม่เข้าโอ้ขาดไปนิดเดียวและก็หมดเวลาไปอย่างน่าเสียดาย
บีบมะนาวใส่ด้วยอ่ะ
บีบมะนาวใส่ด้วยใช่ไหมฮะ ได้ข่าวว่าหลายๆท่านเนี่ยขับรถมาไกล อาจจะง่วงได้อะไรได้อันนี้ถือว่าเป็นแก้ง่วงแล้วกันนะน้องส้มจี๊ดจ้ะน้องส้มจี๊ดก็พลาดไปนะแล้วมาดูกันว่ารางวัลที่น้องส้มจี๊ดพลาดไปนั้นคืออะไร คุณผู้ชมครับก็ยังเป็นโชคชัดร้อยอยู่ดีฮะ อีก2ท่านที่เหลือเป็นรางวัลพิเศษแล้วล่ะฮะแน่ๆแล้วนะฮะตอนนี้น้องส้มจี๊ดจากร้าน
ทวีธรรมดาวเทียม
ทวีธรรมดาวเทียมตั้งอยู่ที่
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
อ๋อเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มีบริการอะไรบ้างจ๊ะที่ร้าน
ติดตั้งจานดาวเทียมกล้องวงจรปิดค่ะแล้วก็ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
นะฮะถ้าสมมุติไปไม่ถูกเบอร์โทรนิดนึง
043 ค่ะ 816 633 ค่ะ
043816633 นะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างด้วยนะเผื่อคุณผู้ชมจำไม่ทันนะครับและน้องส้มจี๊ดของเราก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเรามาดูนะฮะอีก2เกมที่เหลือจะกู้หน้าคืนได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้นะฮะทีมงานของเรารอเปิดบิลอยู่แล้วนะฮะน้องส้มจี๊ดก็คงจะทราบชะตากรรมตัวเองนะครับสำหรับเทปหน้าจะเป็นเกมอะไรและที่สำคัญจะพิชิตโชคไปได้หรือไม่เอาให้ลองตามลุ้นกันต่อไปวันนี้ผมน้องส้มจี๊ดและก็เพื่อนช่างภาคอีสานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลัง ให้เราได้มีพลัง ให้เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย